คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยล่างสูตรที่2นะครับ อันนี้เป็นสูตรตลอดชีพนะครับ ดับหน่วยล่างนะ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ เรามาดูนะครับในสูตรนี้ นี่เป็นสูตรตลอดชีพตั้งแต่ปี 62 นะครับ สถิติจะค่อนข้างที่จะยาวหน่อย แต่ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะครับ สูตรเข้าที่เราเริ่มดูตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ปี 62 นะครับ ที่ออก 0748242 ตัวละ 56 ครับ โดยเราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่ 1 คูณด้วย 2 ครับ 8 คูณ 2 เท่ากับ 16 16 บวก 7 เป็น 16 บวก 7 เป็น 23 23 ใส่ 3 ครับ เรานำค่าหลังมาตรวจสอบนะครับ 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 1 มีนาคมครับ 1 มีนาคม 62 ครับ คำนวณได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มีนาคม 62 ครับ คำนวณได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 เมษายน 62 คำนวณได้เลข 1 ครับ 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 เมษายน 62 คำนวณได้เลข 3 ครับ 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณได้เลข 3 ครับ 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคม 62 คำนวณได้เลข 7 ครับ 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 62 คำนวณได้เลข 5 ครับ 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณได้เลข 7 ครับ 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กรกฎาคม 62 คำนวณได้เลข 9 ครับ 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 15 กรกฎาคม 62 คำนวณได้เลข 1 ครับ 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 62 คำนวณได้เลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 สิงหาคม 62 คำนวณได้เลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กันยายน 62 คำนวณได้เลข 1 ครับ เลข 1 นะ เรามาดูนะครับ 1ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กันยายนปี 62 คำนวณได้เลข 3 ครับ 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคมปี 62 คำนวณได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคมปี 62 คำนวณได้เลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณได้เลข 1 ครับ 1 พบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่ 1 ครับตั้งแต่ปี 62 นะนี่ปี 62 นะครับนี่ปลายปี 62 แล้วนะ 1 ธันวาคม 62 ครับคำนวณเลข 9 ครับ 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ธันวาคม 62 คำนวณได้เลข 5 ครับ 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 17 มกราคมปี 63 ขึ้นปี 63 แล้วนะครับ7คูณ2เท่ากับ 14 14บวก7เป็น 21 ครับใส่ 1 ได้ดับเลข 1 ครับ 1 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ปี 63 ครับคำนวณเลข 1 ครับ 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 63 คำนวณได้เลข 5 ครับ 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มีนาคมปี 63 คำนวณได้เลข 5 ครับ 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มีนาคมปี 63 คำนวณได้เลข 5 ครับ 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคมปี 63 คำนวณเลข 7 ครับเลข 7 นะเรามาดูนะครับเลข 7 7 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายนปี 63 คำนวณเลข 7 ครับ 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลข 5 ครับ 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กรกฎาคมปี 63 คำนวณได้เลข 1 ครับ 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณได้เลข 1 ครับ 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณได้เลข 3 ครับ 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กันยายนปี 63 คำนวณได้เลข 5 ครับ 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กันยายน 63 คำนวณเลข 7 ครับ 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณเลข 7 ครับ 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลข 9 ครับ 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 ธันวาคมปี 63 คำนวณเลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณได้เลข 3 ครับเลข 3 เรามาดูนะครับเลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ อันนี้ 30 ธันวาคมนะครับตั้งแต่อันนี้ตั้งแต่ปี 62 ถึงปี 63 นี้เพิ่งหลุดเป็นครั้งเดียวนะ 30 ธันวาคม 63 คำนวณได้เลข 9 ครับ 9 เรามาดูนะครับ 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 17 มกราคมปี 64 ครับคำนวณเลขดับได้เลข 3 64 แล้วนะเลข 3 ครับ 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข 3 ครับเรามาดูนะครับเลข 3 3 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 9 ครับ 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มีนาคมปี 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 7 ครับ 7 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มีนาคมปี 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 5 ครับ สักครู่นะครับ เลข 5 5 พบในหลักหน่วยล่างครับ หลุดเป็นครั้งที่ 2 ตั้งแต่ปี 62 นะครับ หลุดเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้น 1 เมษายน 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 1 ครับ 1 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 เมษายน 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 1 ครับ 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 1 ครับ 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 7 ครับ 7 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 5 ครับ 5 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 3 3 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 7 7 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 1 1 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 1 ครับ 1 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 16 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 1 1 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กันยายน 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 5 ครับ 5 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กันยายน 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 5 ครับ 5 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคมปี 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 9 9 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 3 3 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 7 ครับ เลข 7 นั้นพบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่ 3 เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ปี 62 นะครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 1 ครับ 1 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 1 ครับ 1 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 1 ครับ เลข 1 นะ เรามาดูครับ 1 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 30 ธันวาคม 64 คำนวณเลขดับด้วยเลข 7 ครับ เลข 7 7 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 17 มกราคม 65 ครับ หลักร้อยคูณ 2 1 คูณ 2 ได้ 2 2 บวก 7 เป็น 9 ได้ดับเลข 9 ครับ ได้ดับเลข 9 นะครับ <coughs> ขอพักแป๊บนึงครับ เลข 9 9 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 944308 2ตัวล่าง 30 นะครับ เลข 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หน่วย 10 ร้อย หลักร้อยคูณ 2 ครับ 3 คูณ 2 เป็น 6 6 บวก 7 เป็น 13 13 ก็ใส่เลข 3 ครับ 3 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 098 597 2ตัวล่าง 57 ครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่ 1 นะหน่วย 10 ร้อย หลักร้อยคูณ 2 ครับ 5 คูณ 2 เป็น 10 ใช่ไหมครับ 10 10 บวก 7 ก็เป็น 17 ถูกต้องไหมครับ 17 เราใส่ข้างหลังคือเลข 7 ครับแล้วนำมาตรวจสอบ ต่อมาครับ สูตรนี้น่าสนใจนะ สูตรนี้น่าสนใจติ๊กเครื่องหมายดาวไว้ก่อนเลยนะครับ 1 มีนาคม 65 ครับ ออก 061 905 2ข้างล่างออก 07 ครับ หน่วย 10 ร้อย หลักร้อยรางวัลที่ 1 คูณด้วย 2 9 2 18 18บวก 7 18 19 20 21 22 23 24 25 เป็น 9 2 18 18บวก 7 18 19 20 21 22 23 24 25 25 ใส่ 5 นะครับ 16 มีนาคม 65 ครับ ออก 737 867 2 ตัวล่างออก 03 นะครับ ในส่วนของดับหน่วยล่างนะครับ เลข 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 16 มีนาคมครับ 8คูณ2เท่ากับ 16 16บวก 7 16 17 18 19 20 21 22 23 23 ใส่ 3 ครับ ดับเลข 3 3 เรามาดูต่อครับ 1 เมษายน 65 ครับ ออก 917 970 618 2ตัว 10 เลข 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 เมษายน 65 ครับ 6คูณ2เท่ากับ 12 12บวก 7 ก็เป็น 19 ได้ดับเลขกันนะครับ 6 2 12 6 2 12 12บวก 7 12 13 4 15 16 7 8 19 19 ใส่ 9 ครับ 16 เมษายนครับ ออก 395 919 2ตัวล่าง 58 เลข 9 ไม่พบในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาเรามาดูต่อนะครับ หน่วย 10 ร้อย หลักร้อย รางวัลที่ 1คูณที่ 2 9 2 18 18บวกที่ 7 ครับ 18 19 20 21 22 23 24 25 25 9 2 18 8บวก 7 เป็น 25 25 ใส่ 5 ครับ ได้ดับเลข 5 นะ โอเค 2 พฤษภาคมครับ ออก 658 642 2ตัวล่าง09 เลข 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ เรามาดูกันต่อหลักร้อยคูณ 2 6 2 12 12บวก 7 12 3 4 5 6 7 8 19 19 ได้ดับเลข 9 ครับ โอเคนะ อันนี้เป็นสูตรของดับหน่วยล่างตลอดชีพสูตรที่ 2 กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ กดติดตามจะเห็นในทุกสูตรของการคำนวณนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ